คนก็เยอะเหมือนกันนะ วันนี้มันเป็นคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย เขาติดโบอยู่นี่ ติดโบนะ โอ้คนเยอะมากเลยวันนี้เนาะ เมื่อวานคนน้อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ให้ร่ำให้รวยนะคะ
ขอบคุณครับ คนเยอะมากแล้วผู้ชมวันเนี้ย โอ้คนเยอะมากเลย สาวน้อยเพชรบ้านแพงมันมีที่จะ นั่งเลยมีแต่ยืน คนเยอะ ดูสิ เยอะมากเลยผู้คนหนาแน่น เต็มพื้นที่เลยเมื่อวานยัง ใช่ใช่ ขอบคุณครับพอดีเมื่อวานกับวันนี้ก็มาอีกขออนุญาตเด้อขออนุญาตเป็นเด้อขอบคุณครับ
กุญแจมอเตอร์ไซค์นะครับกุญแจมอเตอร์ไซค์
ดูสิผู้คนหนาแน่นเลย
เจ้าของรถเก๋งหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้
ไม่มีที่ ไม่มี
4622 สุรินทร์นะครับ
ที่นั่งแล้วโห
4622 สุรินทร์ขยับรถด้วยนะครับขอบคุณครับ
เนี่ยดูท่านผู้ชม คนเยอะแยะหมดเลย เมื่อวานคนน้อยวันนี้คน
คนแน่บ้าน
ไม่มีที่นั่งเลยเต็มหมดเลยพื้นที่ทุก เมื่อวานคนมันน้อยเนาะแต่วันนี้น่ะ ผู้คนน่ะแน่นหมดเลยโอ้เต็มพื้นที่เลย ดูสิ ยืนก็มีบางคนก็ไม่มีที่จะ
พี่น้องมากับ
<clears throat> เนี่ย เป็นช่วงตลก
อายุมือคืน ฝากคนไปหาพี่น้องบ้านกับโพ่ได้ด้วยค่ะ
คนเยอะมากเลยนะ
จ้างเลยเด้อบ่รับหาเบิ่งแต่บ้านอื่นหลาย
ไม่มีที่ นั่งเลย
กับพวกมึงแล้วพี่น้องตากาศนี่ละ
เพราะว่าผู้คนเต็มหมดเลย
เอาเอมี่มาลูกมา
ดูสิทุกตารางพื้นที่ของวัดเลย ไม่มีเห็นไหมคนเยอะมากเลย
ไปใส่
เอ้ยเอมี่จะได้มาเป็นตาชีหลายแก่
เนี่ย <coughs> ฝั่งนี้แม่ค้าร้านค้า ทุกคน ไม่มีที่ ต้องยืนอย่างเดียวนะผู้ชม เนี่ย
ตรงมือขย้อนนี่ห้านี่นะ
มีผู้คนมากมายเลย
กูสิหลงรอดท้องมึงเนี่ย
ตอนนี้เป็นช่วงตลกอยู่ตอนนี้น่ะ
ทั้งสองหมู่บ้านมาครบแล้วใช่ไหมครับทั้งสองทีม
แต่ว่า
ครบแล้ว
วันนี้ขออนุญาตเล่นเกมเราจะแจกของรางวัลนะครับ
ช่วงตลกแล้วก็ผู้คนก็ยืนก็มี
มากมายความสามารถแต่ละคนมั่นใจนะครับ
เต็มพื้นที่เลยโห
แม่มึงนี่เอาก็กูตัว
อย่าผิดกัน
เอาซี่เด้อ
ไม่อย่าง
จะได้ละเอียด
ทีมไหนก่อนครับมา
มึงอย่าว่ากูโง่เด้อ
เป็นหยัง
กูนี่แหละสมองหลายที่สุด
เต็มพื้นที่เลย
เอาคือว่าสมองไหล
ตื่นเช้ามาออกข้อตาคุณกู
โอ้ยเขาบอกเอิญ
เมื่อวานคนจะ
กูก่อนแมันบ่
ภายในเวลา10 วินาทีนะครับคนหนึ่งใบคนหนึ่งทายเกมเริ่มครับ
ไม่เยอะท่านผู้ชม
เชียกันเด้อเชียกันเด้อ
เบาว่า
ท่านผู้ชมดูตอนนี้บรรยากาศรอบๆก็คือจะเป็น้
โอ้ยอีปอบมึงเอ ยมึงคือบ่เห็ดง่วงจังสิให้กูน้ำแน่นี่
พี่น้อง FC แฟนคลับเต็ม
ไอ้เห็นพวกเจ้าของแม่โคคือตก
มีช้างเด็กเล็กเด็กน้อยมาดูกัน
ตอกย้ำกูหลาย
พื้นที่
ไปไหนเบอร์คนจะได้จะมาเปลือกแค่
ไปพี่น้องมันกระโพกไปไปไหนเจ้า
แคบไปเลย
สี่บาท จุบ้านกู
ครับ
หมดเวลา สมน้ำหนา
เฮ้ย
เอา
อีหามึงเนาะ เอาเคยอมอยู่
คนเยอะมากท่านผู้ชมเยอะจริงๆเลย
ว้าย
พื้นที่วัดแคบไปเลยแคบไปเลยเนื่องจาก
แมงผ้าอมคิว ที่บ้านบะ
FC แฟนคลับของสาวน้อย
คุณยายยังไม่มีใครตอบถูกเลยนะครับ
เยอะมากเลย
ตายไปน้ำแนวเดียว
เชิญนะ
บางคนก็ไม่มีที่จะ
ไฟสลัดที่สุดแล้ว
มึงเอาดีๆเด้ออีบ้านหนองบัว
นั่งเลยต้องยืน น้องก็ยืน
ระวัง10 วินาทีเริ่มครับ
ง่ายง่ายมึงเบิ่งกู มึงเบิ่งกูแล้วมึงตอบให้ถึก
มาเลย
นี่
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินแม่มึงสิ นี่เอาไหม
เครื่อง
นี่ปอบมึงเบิ่งกูน่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชม
นกแตกแต่
เออ
อันนี้แม่นหยัง
นก
อันนี้ อันนี้
แต่
มึงคือมาตอบแบบนี้
เจ้าสี่ใช้สมองเดียวเนาะ
แม่ชวีมุ่งดีนะครับหลานรออยู่ที่รถแล้วนะครับแม่ชวี
ตอบพี่หลอดอีหามึง
ด้านนู้นเป็นประตูวัด
มึงอย่าปึกขึ้นบ้านนั่นเด้อหลอด
ทางเข้ามาผู้คนก็เต็มหมดเลย
หางมาเอาไปข้างนกพ่อนกแม่ยังจะไปบินความเพียงสั้น
ทางด้านนู้นทางเข้ามา
เห็นบ่ไทยบ้านกับพ่อเยอะเย้ยอยู่หั่น
แล้วก็พื้นที่แถบนี้ก็
เอา
เมื่อวาน
ให้มา
10 วินาทีเกมเริ่มครับ
มันจะไม่มีแต่วันนี้เต็มหมดเลย
แต่บ้านกับพ่อเสียกัน หลอด
เต็มหมดเลย
เป็นอวัยวะร่างกายมนุษย์
ผู้ชม
ขึ้นต้นด้วยต่อเต่า
ที่นั่ง
ต่อเต่ามีสองหีบ
ไม่มีเหลือเลยทุกตารางนิ้วเลยผู้ชม
มีขนแรง
พื้นที่คับแคบไปเลย
ขึ้นต้นด้วยต่อ ตอบได้หรือ ตอบได้ตอบ อีหลอดตอบ ตอบแล้ว
หมดเวลา
ซ้ำนำหนามัน
มึงฆ่าอย่างมึงจะสิบ่ตอบมึงสิตอบว่า
นะครับเวลาจะหมดแล้วนะครับ
ห่วย
ถ้าบอกไม่ได้ให้บอกว่าผ่านนะครับ
โอ้กับผู้ใหญ่ศิลาเฮ้ยเสียเมียเด้อ
คนเยอะมาก
ภายใน10 วินาทีเกมเริ่มครับ
เป็นชุดตลก
เอาดีๆ ชี้
บ่แม่นข่อยบ่กล้าตอบมันสิตอบได้อยู่ติ
ตื่นเต้น
มันสิถือบ่
ขยับถอยหลัง
บ่แม่น ถ้าข่อยตอบออกไปมันสิถือบ่
หนาวหนาว
ข่อยบ่กล้าตอบ
โอ้ยมันจะหมดเวลา
มันตอบอะไรแหม
อ้าวโอ้ยเอา ผ่านผ่านผ่าน
ถูกต้องครับ
เต็มพื้นที่เลยท่านผู้ชม
โอ้โห ผู้ใหญ่ศิลาจ๋าเมียตอบถูก
เต็มหมดเลย
ก็คือแบบปึกปึก
อีกผู้หนึ่งเสียยังก่อน
สำหรับคนที่แพ้ไม่เป็นไรนะครับเรามีของปลอบ
เพราะว่าพื้นที่มันแคบหน่อยก็เลย
ใจของท่านนะครับเรามีของสมน้ำหน้าให้คุณนะครับ
มานา
สมนาคุณนะครับเป็นหม้อรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราสั่งตรงมาจากต่างประเทศที่ใช้หุนอุ่นต้มนึ่งได้
ไม่มีที่นั่งเพียงพอเลยมันเต็มหมดเลย
เอาว่าไม่มึงกันนะ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้
นี่แหละบริเวณวัด
มา เร็วๆเลยมีเร็วๆเวลาเขาจะหมดแล้ว
แคบเลย
ใช่ล่ะเขาสิได้บอดีปะโถ ของงอกอีห่าของทางประเทศ
คนเยอะจริง
เอาไม่ยังบัด
มอดมอดมอด
ไม่ยังไม่ยังก็
มอด มอด
ไม่ยัง
กูบอกเขามอดไฟหุ่นแหละ
เอา กูก็ว่ามันเอิญกูอีปอบเลย
กูเห็นบ้านไทย
ส่วนคนที่ชนะนะครับเรามีรางวัลช่วงนี้อากาศมันร้อนอบอ้าวคนเป็นฮิสโตกหลายปีนี้พี่น้องอากาศมันอบอ้าวแห้งอย่างนี้เราจึงมอบแอร์เคลื่อนที่ให้นะครับ
จ้า กูจะเอาไปให้ผู้ใหญ่ศิลาเปิดเย็น
คนละมือครับข่อยจบ
เป็นแอร์เคลื่อนที่สั่งตรงมาโดยเฉพาะ
จ้า
ขอบคุณนะครับคุณยายที่มาร่วมหน้าเชิญใหม่นะครับจากบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดรวยและทุกข์กับปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มสมโมทีวิวแอปซีรีส์เวทีเกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกสบู่สมุนไพรงอนสดน้ำยาปรับผ้านุ่มฝ่ายลายส่งมอบความสุขต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับพระเอกหนุ่มเสียงเจิดจรัสวัดศิวดลเชิญครับ
จบแล้วช่วงนี้เป็นช่วง
ถ้าพี่ก้าวกายล่วงเกิน เชิญให้น้องจงแช่ง ความรักรุนแรง น้ำมันแพงมาดับไฟ
เป็นช่วงของคอนเสิร์ตวัดศิวดล
คุ
ออกมาแล้ว
ยกัน